สวัสดีครับนี่ก็ให้หลายตัว ก็เริ่มเป็นลูกแล้วนี่ผมปลูกไม่แน่นนะครับประมาณเสียยัน ก็ เป็นดอกเป็นลูกแล้วครับ นี่ก็กระตั้งพยัดน้ำนะครับ ก็รุ่นนี้ผมยกเลิกแล้วนะครับรุ่นที่ว่า กลางปักอยู่ข้างในก็ แต่ว่ากลางปักมาอยู่ข้างนอกนี่แล้วนะครับเซ่เซ่เศร้า ก็ มีระบบน้ำอยู่ข้างในนะครับ ก็คือเปิดมาใจ รถตอนปักกากากลับไปเก็บเตเดิม ตัวนี้ก็ไว้ล็อกน้ำช่วงดูแรง หรือว่า เวลาต้องการจะล็อกน้ำให้ดินมันเต็มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ ล็อกไว้แม่หมดมาเร่งขึ้นทำไรนะครับแม่หมดขึ้นไปห้อยตากเลยก็ไม่ไม่ให้ขึ้นไป อันนี้น้ำกลับมาเปิดไป ก็วิดีโอนี้ก็ทำไว้เผื่อว่า ให้เปิดเข้ามาแหล่จองของผมนะครับเพิ่มเติม ผมก็ซ่อนกันผลิต ก็เดี๋ยวไปเล่ตัวผู้นะครับตัวผู้ นี่ก็บริเวณกลางบ้านผม นี่ก็ป้องกันไว้ตากไว้ขึ้นไปกัดต้นตัวผู้ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็ระบบน้ำเหมือนกันนะครับนี่ล็อกน้ำ คือถ้าล็อกน้ำไม่เอ็มดินข้างบนก็คือล็อกกับตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็เปิดมาจ่าย ตัวนี้เปิดมาจ่าย ก็ตัวนี้ก็ป้องกันหมดแมลงนะครับ คือการปลูกผักมันจะอายขึ้นปลูกผัก การรุ่นไม้ของผมก็ ปลูกผักสวนครัวได้หลายชนิดนะครับไม้ดอกไม้ประดับ นี่ก็เป็นลูกแล้ว เออเป็นลูกแล้วผมก็เก็บกินไปหลายฟักแล้วแต่เก็บไปตีละฟักสองฟักก็ไม่ได้ทำวิดีโอครับก็เด็กๆมันเก็บอยู่มั่งกัน ข้างบนมันจะเป็นหมากว่านะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะครับรุ่นนี้แข็งแรงทนทานคือไม่รุดไม่แตกไม่หัก กระตั้งนี้ก็ต้นแบบนะครับตัวต้นแบบตัวตัดลง แต่ว่าก็รุ่นไม่ก็คือได้ใจงานจริงอยู่แล้ว จงผมก็จ้อนการผลิตเปิดเปิดก็มาเรียนรู้ได้นะครับ จ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทก็เรียนรู้ได้ หรือว่าซื้อวิธีการผลิตก็ได้ก็คือหนึ่งร้อยบาทก็ถือว่า ไปผลิตกาค่ายได้ ผลิตจ่ายเองนะครับ นี่ผมก็ตัดลงเรื่องปลูกข้าวนะครับ ปลูกข้าวในกระตั้งแต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับรุ่นไม่รุ่นไม่นะครับ แยกชิ้นได้สามสิบชิ้นเก็บน้ำได้สามสิบลิตรนะครับรุ่นไม่ ในต้นของเปิ่นเตก็คือหนึ่งตารางเมตรนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับนะเป็นปื้อก็มาเลยเพิ่มเติม ก็ก็ให้เปิดสนับสนุนช่วยกดแชร์คลิปนี้กันนะครับ นี่ก็ถั่วพู กระตั้งประหยัดน้ำ เออว่ากระทั่งเก็บกักน้ำ เจ้าแรกของไทยหรือว่าของโลกนะครับ ก็เผื่อ เผื่อให้ ประชาชนสังคมได้ก็คือได้ปลูกผักกินกันแบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ